ดีครับพี่น้อง มาดูควันหลงครับควันหลง ถึงกับ งากิ่งโน้มเลยครับ ถึงกับกิ่งโน้มครับ ดูครับควันหลงครับ กับกิ่งโน้มเลยครับ ในสวนนะครับ เขาเรียกลูกอะไรเอ่ย หมอนเบอรี่เหรอ ลูกใหญ่เลยนะครับ สุกแล้วครับ นี่ครับ จะลูกใหญ่ๆนะครับ ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด ดูครับ แต่ละกิ่ง ถึงกับกิ่งโน้มเลยนะครับ มีลูกสุกตัวนี้ด้วยลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กับ กิ่งโน้มเลยครับ แต่ละกิ่งสุดยอดมาก แต่สุดยอดสุดยอดนี่ครับ กิ่งโน้มเลยครับ หนักมากลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ มันเบอรี่มันเบอรี่นะครับ กิ่งนี้ยิ่งโน้มใหญ่เลยครับดูครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ กิ่งนี้ก็โน้มแบบโค้งมานี่ครับโค้งมานี่ครับโค้งมานี่ครับ สุดยอดจริงๆแต่ละกิ่งนะครับ ดกมากครับกิ่งนี้นี่ออกทุกยอดทุก นี่เลยนะครับ ดูครับ มันเบอรี่มันเบอรี่ อ้ายน้ำลายไหลเห็นแล้วน้ำลายไหล ใส่พริกสักหน่อยเนาะเฮ้ๆคงจะอร่อยน่าดูคงจะอร่อยน่าดู เอาละครับ เดี๋ยวท้องเสียกันใหญ่ <laughs>